สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันพุธของเดือน พฤษภาคม 2564 โอ้ย สมองเนาะ70 ปีแล้วค่ะ ย่าง 17 ก็ยังไม่ไหว <laughs> พี่อ้อยก็มานั่งอยู่หลังบ้านนะคะมานั่งใต้ถุนบ้านมาถอนหญ้าอยู่ข้างหลังบ้านนะคะ อยู่รอบๆบ้านนี่แหละค่ะเมื่อเช้าเนี่ย แล้ววันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขัดถูพื้นโอเคเรียบร้อยค่ะ คือคนเราต้องทำงานนะคะ แล้วก็ต้องหางานทำนะ มันจึงจะมีความสุข เรามีจุดหมายนะคะ มันทำให้เรารู้สึก มันมีจุดหมายแล้วมันต้องทำให้บรรลุ ผลไปนะคะ งานในบ้านก็เหมือนกัน อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะคะ เราสร้างบ้านเอาไว้เนี่ยนะ เราอย่าปล่อยให้มันเลอะเทอะรกรุงรังเราไม่เอาค่ะนะคะ เพราะว่าความสะอาดเนี่ยเป็นเลิศนะ ความเป็นระเบียบ ความเป็นตรงต่อเวลา ความเป็นระเบียบ ความตรงต่อเวลาเนี่ยสำคัญมากเลย พี่อ้อยเนี่ยถือยึดมั่นตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าราศีของพี่มันเป็นราศีพฤกษ์นะ เกิดเดือนพฤษภา มันจะเป็นคนที่รอบคอบนะ แต่ขี้ลืมไปหน่อย ขี้ลืม ขี้ใจน้อยนะ นี่เลยบอกได้เลย ขี้ลืม ขี้ใจน้อยนะ สั่งอะไรใครไปถ้าไม่ได้ดังใจแล้วมันหงุดหงิดอยู่ในหัวใจ สั่งซื้อของซื้อไม่ถูกต้อง ซื้อให้ไม่ถูกใจอย่างเงี้ย เราจะหงุดหงิดนะ แต่ก่อนนี่ใจร้อนนะ เดี๋ยวนี้ปล่อยวางเยอะนะคะ ปล่อยวางเยอะนะคะ เพราะแต่ก่อนนี่ใจร้อนจริงๆ ยอมรับกับตัวเองเลยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็กระฟัดกระเฟียด แต่เดี๋ยวนี้ปล่อยวางไม่ถูกใจก็ไม่ต้องใช้มันไม่ต้องกินมัน เท่านั้นเองนะ การปล่อยวางเนี่ยดีที่สุดนะคะ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน ไม่เจ็บปวดหัวใจ ไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นนะ จึงอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยใจเย็นๆ อายุ 70 เนี่ยนะ กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายนะ โอ้โห ฟันฝ่าอุปสรรคนะ โรคภัยไข้เจ็บ ฟันฝ่าศัตรูหมูมิตรศัตรู โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ถูกขี้คดขี้โกง ถูกเอาเปรียบสารพัดพี่อ้อยเจอมาหมดนะ เจอมาเยอะด้วยไม่ใช่น้อย เสียหายไปเป็นล้านๆก็ มันหลายล้าน พูดตรงๆ มันก็เสียไปแล้วค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราคำว่าทำใจไม่ได้อะป่านนั้นเราก็ตายแล้วแหละนะ เมื่อเราคิดว่าสมบัติผัดกันชม เมื่อเราได้มามันก็หมดไปมันก็แค่นั้นเอง ใครโกงไปก็รับเอาไปนะ เราไม่แช่งไม่ว่านะ บาปกรรมอะมันมีจริงนะ หนีกฎหมายหนีได้ค่ะ แต่หนีกฎแห่งกรรมไม่ได้หรอกค่ะนะคะ จะช้าหรือเร็วอะแต่ในชาตินี้เห็นเห็นเลยแหละนะ เวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะ เดี๋ยวนี้ติดเทอร์โบ นะ มันทำความดีไว้ค่ะ แล้วเราจะเป็นสุขนะคะ มีความสุขกายสุขใจ ชีวิตตื่นขึ้นมามีจุดหมาย วันนี้พี่เขียนดวงไปถึง7คนนะคะ พี่ตื่นมาตี 4พี่อธิษฐานจิตนะ สวดมนต์ไหว้พระ จากนั้นพี่ก็ร่ายมาเลย เขียนยาวไปเลยนะ จบแล้วพักผ่อน ทานข้าวแล้วค่ะ อาบน้ำทานข้าวแล้วเรียบร้อย วันนี้ก็ทำใจให้สบายๆ มีเสื้อสีเขียวใส่ให้ตรงวันหน่อย บางวันใส่สีฟ้าสีแดง เอาวันนี้เอาให้ตรงวัน แต่ตรงวันเนี่ยสีเขียวก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ นะ เนี่ย บางๆเบาๆพลิ้วๆ แต่พี่ก็ชอบใช้นะ บางๆพลิ้วๆอย่างนี้มันสบาย ตัวเรามันเริ่มแก่แล้ว มันเริ่มแบกพวกอะไรอะ สิ่งของในร่างกายเราไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ เสื้อผ้าหนาๆพี่จะไม่เอาเลยนะ ไม่ใส่เลย มันร้อน ร้อนค่ะ ใส่แป๊บเดียวเดี๋ยวถอดละนะ ใส่ได้ไม่นาน ถ้าหากว่าอยู่บ้านจะใส่เสื้อแบบตามสบาย เสื้อคอกระเช้า เสื้อแบบง่ายๆค่ะ เป็นผ้าต่วนผ้าอะไรที่ว่ามันเป็นพลิ้วๆอะนะ นี่ก็ผ้าพลิ้วมากเลย เขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้ค่ะ บางเบาใส่สบายมากนะ เนี่ยค่ะ แล้วไม่มีตะเข็บนะเห็นไหม เขาไม่เย็บตะเข็บนะคะ เขาใช้ไฟอะลน เขาใช้ไฟลนค่ะนะ คลิปริมเนี่ย ไม่ต้องเย็บค่ะ เย็บไม่ได้ เนี่ยคลิปริมเป็นผ้าชีฟองนะคะ เนี่ยค่ะ ง่าย แล้วก็สบาย แขนนิดเดียว นะ อ่ะ แมวเหมียว มาเร็ว มาลูกมา มาขึ้นมาเร็ว นะ ให้เชลฟีเล่นน่ะ สนุกสนุกไปวันๆนะ มองไปทางโน้นนะคะ แต่ก่อนน่ะนะ มันจะเป็นป่านะคะ มองไปทางโน้น ทางเหนือนะคะ ที่ไร่ข้าวโพด เดี๋ยวนี้มันเตียนหมดแล้วค่ะ มันเตียนนะ เข้าไปจนมองเห็นทะลุหมู่บ้านกันไปหมดเลยนะคะ เตียนมองเห็นต้นข้าวโพด มองเห็นถนนทะลุปุโป่งค่ะ มองเห็นบ้านคนนู้น มองไม่เห็นนะบ้านสีเขียวอะ เดี๋ยวนี้มองเห็นหมดค่ะ มองเห็นหมดเลยค่ะ ไร่ข้าวโพดปีนี้ก็ไม่สวยนะคะ เพราะว่าน้ำท่วม น้ำขัง น้ำท่วม น้ำขัง ตายหมดนะ สงสารจังเลยนะ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ก็มันน้ำท่วมอ่ะ คนใส่ปุ๋ยลงไปแล้วก็โอ้ยปุ๋ยละลายไปหมดนะ ทุกอย่างอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ข้างบ้านค่ะ โอ้โห ดูแมวสิ ดูแมวเขามาคุ้ยเขี่ยดิน ดูสิ หางานให้แม่ทำอีกแล้ว หางานให้แม่ทำอีก ก็ใส่น้ำเอาไว้แต่ไม่เลี้ยงปลานะคะ ไม่เลี้ยงค่ะ มันเป็นภาระนะคะ ใส่ไว้ให้มันเย็นๆไปนะ ถ้าไม่เต็มก็มาเติมเอา ถ้ามันสกปรกก็ต้องล้างนะ เนี่ยค่ะ นี่น้ำพุก็ไม่เปิดนะคะ เพราะว่าไม่ได้เสียบปลั๊กไม่รู้ เอามาโชว์ใครไม่รู้ตรงนี้ไม่ต้องโชว์ เนี่ย ตรงนี้เป็นน้ำพุ พี่อ้อยก็ทำไปเรื่อยเปื่อยค่ะ ตามประสาของพี่นะ พี่ไม่ได้วาดหวังอะไรอะแต่ว่าไม่อยากจะให้วันหนึ่งมันปล่อยไป ปล่อยไปวันหนึ่งเราทำอะไรได้บ้าง เราก็ต้องดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง นะ เอาละ หลังบ้านค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆนะ โอเค <laughs> ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยกับเพื่อนๆที่มาอวยพรให้ในวันเกิดวันที่ 22 เดือนพฤษภาคม 2565 พี่อ้อยดีใจมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ